เคยรู้สึกไหมคะว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นมาก ๆ แต่พอตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ ทีไร ก็ล้มเหลวทุกที
ครับ เป็นกันทุกคน
ไม่ว่าจะอ่านหนังสือเยอะขึ้น ออกกำลังกายบ่อยขึ้นหรืออะไรก็ตาม พอผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ อืม ทุกอย่างก็เหมือนเดิม วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่อาจจะสวนทางกับความเชื่อเดิมๆเลยนะคะ คือถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตแบบพลิกฝ่ามือ ให้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฟังดูน้อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมไอเดียเล็กๆ นี้ ถึงมีพลังมหาศาลขนาดนั้น โดยดูจากเนื้อหาในบทนำกับบทแรกของหนังสือที่ทรงพลังมากเล่มหนึ่ง Atomic Habits ค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก เพราะปกติเราจะถูกสอนให้ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เล่มนี้กลับบอกว่า เอ่อ ให้ลืมเป้าหมายไปก่อน แล้วหันมาสนใจระบบเล็กๆ ในแต่ละวันแทน
ระบบเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะเบื้องหลังความสำเร็จที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งเดียวเลย แต่มันมาจากการสะสมการกระทำเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรสำคัญ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันครับว่ามันทำงานยังไง ผ่านเรื่องจริงที่ทรงพลังมาก
ถ้าจะให้เห็นภาพชัดที่สุดก็ต้องเริ่มจากเรื่องของผู้เขียนเองเลย คุณ James Clear คือแนวคิดทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากหายนะส่วนตัวของเขาล้วนๆเลยค่ะ
ๆ ครับ
เรื่องมันเกิดขึ้นในวันสุดท้ายของการเรียนชั้นมปลายปีที่ สอง เขาโดนอุบัติเหตุในสนามเบสบอล
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่การทะเลาะวิวาทด้วยนะ แต่เป็นอุบัติเหตุจริง ๆ คือไม้เบสบอลของเพื่อนร่วมทีมมันหลุดมือ
ตอนกำลังเหวี่ยงสุดแรงเลย
ครับ แล้วมันก็ลอยมาฟาดเข้าที่หน้าเขาอย่างจัง แรงกระแทกนี่ในหนังสือเขาบรรยายไว้ว่ามันเปลี่ยนโครงสร้างใบหน้าไปเลย
โห
ไม้มันอัดเข้าไประหว่างดวงตาทั้งสองข้าง จมูกเนี่ยแหลกละเอียดเป็นรูปตัวยูเลยครับกะโหลกร้าวหวายแห่ง แล้วที่น่ากลัวคือเบ้าตาทั้งสองข้างแตกละเอียด
ฟังแล้วยังรู้สึกเจ็บแทนเลยนะคะ คือมันเป็นอุบัติเหตุที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย
ครับ อาการหนักมากจนสมองบวมอย่างรุนแรง ทีมแพทย์ต้องทำให้เขาเข้าสู่ภาวะโคม่าเลยทีเดียว
หลังจากนั้นคือช่วงฟื้นตัวที่ยาวนานแล้วก็ทรมานมาก เขามองเห็นภาพซ้อนเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลย
อือหือ
ขับรถได้ไม่นานถึง แปด เดือน แล้วที่สำคัญคือต้องกลับไปฝึกการทรงตัวขั้นพื้นฐานเหมือนเด็กอีกครั้ง
ซึ่งปกติพอเจอเรื่องหนักขนาดเนี้ย คนส่วนใหญ่อาจจะยอมแพ้ไปแล้วนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจคือช่วงเวลาที่เขารู้สึกตกต่ำที่สุดมันไม่ใช่ตอนที่เจ็บหนักอยู่ในโรงพยาบาล
อ้าว แล้วเป็นตอนไหนล่ะคะ
แต่เป็นตอนที่เขากลับไปเล่นเบสบอลอีกครั้ง สิ่งที่เขารักมาก แต่กลับถูกคัดออกจากทีมตัวจริงของโรงเรียนเป็นครั้งแรกในชีวิต
อ๋อ
เขาบอกว่านั่นคือความรู้สึกที่น่าอับอายแล้วก็สิ้นหวังที่สุดแล้วครับ
แต่ในสภาพร่างกายกับจิตใจที่พังขนาดนั้นการจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมทันทีมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนี่ค่ะ
อย่างเช่น การเริ่มจากเข้านอนให้เป็นเวลาทุกคืน หรือจัดห้องเรียนให้สะอาดเพื่อสร้างความรู้สึกว่ายังคุมโครงอะไรบางอย่างได้อยู่
เหมือนเป็นชัยชนะเล็กๆสินะคะ
ถูกต้องครับ มันคือชัยชนะเล็ก ๆ ที่ค่อยๆ สะสมจนเขากลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง เรื่องราวส่วนตัวนี้แหละครับ ที่กลายเป็นรากฐานของแนวคิดทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้
พอฟังเรื่องของคุณเคลียร์แล้วทำให้เห็นเลยนะคะว่าในจุดที่มืดมนที่สุด การโฟกัสแค่ก้าวเล็กๆ ตรงหน้ามันสำคัญขนาดไหน แต่หลักการนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่กับการฟื้นฟูร่างกายส่วนบุคคลใช่ไหมคะ เหมือนจะมีตัวอย่างระดับทีมที่ใช้หลักการเดียวกันนี้ แล้วเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปเลย
มีเลยครับ และเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ในหนังสือเล่มนี้คือเรื่องของทีมจักรยานสหราชอาณาจักร หรือ British Cycling
อ๋อ ทีมนี้เอง
ครับ ก่อนปี สองพันสาม ทีมนี้อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเป็นทีมไม้ประดับก็ว่าได้ครับ ตลอดประวัติศาสตร์เกือบร้อยปี พวกเขาเคยได้เหรียญทองโอลิมปิกแค่เหรียญเดียว แค่เหรียญเดียวในร้อยปีครับ และไม่เคยมีนักปั่นชาวอังกฤษคนไหนชนะการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง Tour de France ได้เลยแม้แต่คนเดียว
แย่ขนาดไหนคะ
แย่ขนาดที่ว่า หนึ่งในผู้ผลิตจักรยานชั้นนำของยุโรปปฏิเสธที่จะขายจักรยานให้ทีม
อะไรนะคะ
ครับ เพราะกลัวว่าถ้าทีมอื่นเห็นว่าทีมชาติอังกฤษใช้อุปกรณ์ของเขา มันจะทำให้แบรนด์เสียภาพลักษณ์ไปด้วย
โห คือเหมือนเป็นตัวตลกของวงการเลยนะนั่น
ใช่ครับ จนกระทั่งปี สองพันสาม พวกเขาจ้างผู้อำนวยการด้านประสิทธิภาพคนใหม่เข้ามา ชื่อเดฟ เบรลสฟอร์ด เขาไม่ได้มาพร้อมกับคำสัญญาว่าจะพาทีมคว้าแชมป์โลกนะ แต่มาพร้อมกับปรัชญาที่เรียบง่ายมากที่เรียกว่า the aggregation of marginal gains
การสะสมของชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ
ถูกต้องครับ
แล้วหลักการของมันคืออะไรคะ การสะสมชัยชนะเล็ก ๆ เนี่ย
หลักการของมันคือการแตกย่อยทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวกับการปั่นจักรยาน แตกออกมาให้หมดทุกอย่างเท่าที่จะนึกออก แล้วพยายามปรับปรุงแต่ละส่วนให้ดีขึ้น แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับเบรลสฟอร์ดเชื่อว่าถ้าเราสามารถปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นได้แค่นิดเดียว พอเอามารวมกันทั้งหมด มันจะเกิดการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างมีนัยสำคัญ
โอเค พอพูดถึงการปรับปรุง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในกีฬาจักรยาน บางอย่างเราก็พอจะนึกออกนะคะ อย่างเช่น ออกแบบเบาะจักรยานใหม่ให้นั่งสบายขึ้น
ครับ
หรือใช้แอลกอฮอล์เช็ดล้อเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้น หรือให้นักปั่นใส่กางเกงที่มีระบบทำความร้อนเพื่อรักษาอุณหภูมิกล้ามเนื้อ
ถูกต้องครับ นั่นคือส่วนที่คาดเดาได้ แต่ความสุดยอดของทีมนี้ คือพวกเขาไปไกลกว่านั้นมาก ในจุดที่คนอื่นมองข้ามไปหมดแล้ว
ไปไกลขนาดไหนคะ
พวกเขาทดลองใช้เจลนวดประเภทต่างๆ เพื่อดูว่าชนิดไหนช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวได้เร็วที่สุด แค่ไม่กี่วินาทีก็มีความหมาย และที่น่าทึ่งคือ พวกเขาจ้างศัลยแพทย์มาสอนนักกีฬาทุกคน ให้รู้จักวิธีล้างมือที่ถูกต้องที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ จ้างศัลยแพทย์มาสอนล้างมือเนี่ยนะ
ใช่ครับ ฟังดูอาจจะสุดโต่งไปหน่อย
นิดหน่อยเหรอคะ
แต่นี่คือความละเอียดของ marginal gains ไงครับสำหรับนักกีฬาระดับโลก การป่วยเป็นหวัดแค่ครั้งเดียว อาจจะหมายถึงการพลาดการแข่งขันที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปเลย
อ๋อ จริงด้วยค่ะ นึกไม่ถึงเลยฮะ
การลงทุนกับเรื่องเล็กๆ แบบนี้เพื่อลดความเสี่ยงแม้เพียงน้อยนิด มันจึงคุ้มค่ามาก
แล้วมีอะไรที่มันพีคๆแบบนี้อีกไหมคะ
ยังมีอีกครับ พวกเขาทดสอบหมอนกับที่นอนหลายแบบ เพื่อหาชนิดที่ดีที่สุดสำหรับนักปั่นแต่ละคน ให้ได้การพักผ่อนที่มีคุณภาพสูงสุด และเรื่องที่ผมชอบที่สุดนะ พวกเขาทาสีภายในรถบรรทุกของทีมเป็นสีขาวทั้งหมด
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เกี่ยวกับการปั่นจักรยานยังไง
เพื่อให้มองเห็นฝุ่นผงเล็กๆ ได้ง่ายขึ้นครับ
โห แค่ฝุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ จักรยานที่ใช้แข่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ละเอียดอ่อนมาก แค่ฝุ่นผงเล็กๆ ที่มองไม่เห็น ไปเกาะที่โซ่หรือชุดเกียร์ ก็อาจลดประสิทธิภาพลงไปได้แล้ว
โอ้โห นี่มันคือการมองหาจุดได้เปรียบในทุกอนูจริง ๆ แล้วผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เป็นร้อย ๆ อย่างนี้ มันเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์มันน่าทึ่งจนเปลี่ยนประวัติศาสตร์วงการจักรยานไปเลยครับ ภายในเวลาแค่ ห้า ปีนะ ในโอลิมปิก สองพันแปด ที่ปักกิ่ง ทีม British Cycling ครองความเป็นเจ้าเหรียญทอง โดยคว้าไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเหรียญทองที่มีให้ชิงชัยกันในประเภทจักรยานทั้งหมด
หกสิบเปอร์เซ็นต์จากทีมที่ไม่มีใครอยากขายจักรยานให้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ และมันยังไม่หยุดแค่นั้น พอมาถึงโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ลอนดอน ซึ่งจัดในบ้านตัวเอง พวกเขาก็ยกระดับขึ้นไปอีก ทำลายสถิติโอลิมปิกไป เก้า รายการ สถิติโลกอีก เจ็ด รายการ
สุดยอด
ในเวลาเดียวกันนั้น นักปั่นในทีมอย่างบรัดลีย์ วิกกินส์ก็กลายเป็นนักปั่นชาวอังกฤษคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่คว้าแชมป์ทัวร์เดอฟรานซ์ได้ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนร่วมทีมก็ผลัดกันคว้าแชมป์อีก รวมแล้วทีมนี้ชนะทัวร์เดอฟรานซ์ห้าครั้งในรอบ หก ปีครับ
มันคือการพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เรื่องนี้พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนเลยว่า ระบบของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละ ที่สร้างความแตกต่าง ไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่างเดียว
ซึ่งมันก็พาเรามาสู่คณิตศาสตร์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ครับ นั่นคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นแห่งการพัฒนาตัวเองครับ
อ่าใช่เลย ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ลองคิดตามกันดูนะคะ ถ้าเราเก่งขึ้นแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หลายคนอาจจะคิดว่าพอครบปี สามร้อยหกสิบห้า วัน เราก็คงเก่งขึ้น สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ตามจำนวนวัน แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่
ใช่ค่ะ คณิตศาสตร์มันน่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลย ด้วยพลังของการทบต้น ตัวเลขสุดท้ายคือเราจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึง
สามสิบเจ็ด เท่า
สามสิบเจ็ด เท่า ไม่ใช่ สามสิบสี่ เท่า แต่คือ สามสิบเจ็ด มันเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะนั่น มันแสดงให้เห็นว่าผลลัพธ์ในช่วงท้ายๆ มันไม่ได้โตเป็นเส้นตรงเลย นี่แหละครับคือหัวใจที่ทำให้นิสัยเปรียบเสมือนดอกเบี้ยทบต้นของการพัฒนาตนเอง
นิสัยที่ดีทำให้เวลาเป็นเพื่อนเรา
ครับ แต่ในทางกลับกัน ในทางกลับกันก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลย ถ้าเราแย่ลงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกวัน พอครบปี ความสามารถหรือสุขภาพของเราจะไม่ได้ลดลงแค่นิดหน่อยนะคะ แต่มันจะลดลงจนเกือบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียว
ถูกต้องครับ การทบต้นมันทำงานได้ทั้งสองด้านจริง ๆ ในด้านบวกก็อย่างเช่นความรู้ การอ่านหนังสือวันละนิดวันละหน่อย ช่วงแรกอาจจะไม่เห็นความต่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้มันจะเชื่อมโยงกันทำให้เราเข้าใจโลกในมุมที่ซับซ้อนขึ้น
หรือในด้านความสัมพันธ์ การแสดงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ กับคนรอบข้างทุกวัน มันก็สามารถสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งให้เราได้ในระยะยาว
ใช่เลยครับ
แต่ถ้ามองด้านลบ อย่างความเครียด ความหงุดหงิดเล็กๆ น้อยๆ จากรถติด หรือความกังวลเรื่องงานในแต่ละวัน ถ้ามันสะสมกันทุกวันเป็นปีๆ
อือหือ
มันก็สามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตหรือสุขภาพกายที่ร้ายแรงได้เหมือนกัน
ครับ หรือความคิดลบ ยิ่งเราตอกย้ำกับตัวเองว่าเราไม่เก่ง เราทำไม่ได้ เราก็ยิ่งตีความทุกอย่างในชีวิตไปในทางนั้น จนติดอยู่ในวงเวียนความคิดของตัวเอง ซึ่งนี่คือกับดักที่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงล้มเลิกการสร้างนิสัยใหม่ไปก่อน
ใช่ครับ เพราะผลลัพธ์ของมันมักจะมาช้ามาก ในช่วงแรก ๆ เราทุ่มเทความพยายามไปเยอะ แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลย ในหนังสือเรียกช่วงเวลานี้ว่า ที่ราบสูงแห่งศักยภาพที่ซ่อนเร้น Plateau of Latent Potential
เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราย่ำอยู่กับที่
ครับ ทั้งๆที่ความจริงแล้วเรากำลังสร้างฐานที่สำคัญอยู่
ในหนังสือมีภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เขาเปรียบเหมือนก้อนน้ำแข็งที่อยู่ในห้องที่อุณหภูมิติดลบ
อืม สมมุติว่าอยู่ที่ลบห้าองศา เราค่อยๆ เพิ่มอุณหภูมิขึ้นทีละองศา จากลบห้าเป็นลบสี่ลบสามลบสองเราก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย น้ำแข็งก็ยังเป็นก้อนน้ำแข็งเหมือนเดิม
ครับ
แต่การเพิ่มอุณหภูมิอีกเพียงองศาเดียวจากลบหนึ่งไปที่ศูนย์องศาเซลเซียสเนี่ย น้ำแข็งจะเริ่มละลาย
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถูกปลดล็อกออกมาจากการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครั้งสุดท้ายนั้น
ใช่เลยค่ะ
หรืออีกอุปมาหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน คือเรื่องของต้นไผ่ครับ ในช่วง ห้า ปีแรกหลังจากการปลูก เราแทบจะมองไม่เห็นการเติบโตของมันเหนือพื้นดินเลย
ห้าปีเลยนะคะ
ครับ เพราะมันกำลังใช้เวลาทั้งหมดสร้างระบบรากที่แข็งแกร่งอยู่ใต้ดิน แต่หลังจากที่รากฐานมั่นคงแล้ว มันกลับสามารถพุ่งสูงขึ้นไป เก้าสิบ ฟุตได้ในเวลาเพียง หก สัปดาห์เท่านั้น
โห มันทำให้นึกถึงคำคมของเจคอบรีสที่แขวนอยู่ในห้องล็อกเกอร์ของทีมบาสเกตบอลซานแอนโตนิโอสเปอร์สที่เป็นทีมระดับตำนานเลยนะคะ
ครับคำคมนั้นว่ายังไงนะครับ
เขาเขียนไว้ว่า เมื่อดูเหมือนไม่มีอะไรได้ผล ผมจะไปดูช่างสกัดหินที่กำลังทุบหินของเขา บางทีอาจจะทุบไปแล้วร้อยครั้งโดยไม่เห็นรอยร้าวเลยแม้แต่น้อย แต่ในการทุบครั้งที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หินก้อนนั้นกลับแตกออกเป็นสองเสี่ยง
และเรารู้ดีว่าชัยชนะนั้นไม่ได้มาจากครั้งสุดท้ายที่ทุบลงไป แต่มันมาจากทุกครั้งที่ทุบลงไปก่อนหน้านั้นทั้งหมดรวมกัน
จริงค่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ความสำเร็จที่แท้จริงต้องอาศัยความอดทนในการผ่านช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้า หรือก็คือช่วงที่ราบสูงแห่งศักยภาพที่ซ่อนเร้นนั่นเอง เราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการและทำต่อไป แม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันทีก็ตาม
พอคุยกันมาถึงจุดนี้ ภาพรวมมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลหรือของทีม มันไม่ใช่ผลของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่เป็นผลผลิตของนิสัยเล็กๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน
ครับ
การมุ่งเน้นไปที่ระบบของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จึงสำคัญกว่าการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว
เพราะเป้าหมายบอกเราว่าอยากไปที่ไหน แต่ระบบคือสิ่งที่พาเราไปที่นั่นจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันดู ไม่ใช่คำถามที่ว่า เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณคืออะไร แต่อยากจะชวนให้ลองคิดแบบนี้มากกว่าครับว่า ถ้าเป้าหมายคือสิ่งที่เราต้องการไปให้ถึง แล้วระบบคือกระบวนการที่นำเราไปสู่เป้าหมายนั้น มีระบบเล็กๆอะไรบ้าง ที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้
เพื่อให้การปรับปรุงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ
ครับ อาจจะไม่ใช่การตั้งเป้าว่าจะอ่านหนังสือให้จบเล่มในสัปดาห์นี้ แต่อาจจะเป็นแค่การสร้างระบบว่าจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้าก่อนนอนทุกคืน อะไรคือระบบหนึ่งหน้าของแต่ละคน ที่มันเล็กพอที่จะทำได้โดยไม่มีข้ออ้าง จนมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในอนาคตได้